มาครับ สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
ก็คลิปนี้นะครับต่อจากคลิปของใช้คำว่าซีรีส์นะครับ ตัดเกรดหลังจากที่ตลาดปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ ของทีม Big Six ในพรีเมียร์ลีกนะครับคลิปนี้เป็นคิวของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ <laughs> พูดถึงปีศาจแดงไปแล้วนะครับแมนซิ
เดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวมีคอมเมนต์บอกแล้วพี่แมนยู Big Six เหรอพี่
<laughs> ยังคง Big Six อยู่ ยังไงก็ Big Six อยู่ แต่ติดอันดับ top six หรือเปล่าไม่รู้ ต้องมารอดูทีหลังอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ
อืม
ทางด้านของเรือใบสีฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงใช้คำว่าเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งขาเข้าและขาออก จะเรียกได้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการถ่ายเลือดใหม่ก็ว่าได้นะสำหรับยุคเรือใบสีฟ้านะครับอ่ะเรามาเริ่มกันที่ขาเข้าก่อนละกันนะครับ ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยขาเข้าเอาแบบว่าดีลล่าสุดก่อนเลยนะ เพราะว่าเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อแบบไม่นานนี้นะครับ ก่อนที่จะอัดคลิปนี้นั่นก็คือดอนนารุมม่าจากเปแอสเชนะครับ มูลค่าอยู่ที่ 26 ล้านปอนด์นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็ไล่กันมาเลยนะครับ ตั้งแต่ไรอันแชกี้จากลียงนะครับ ราคาเนี่ยอยู่ที่ราวๆนะครับ 35 ล้านปอนด์นะ รวม add-on แล้วนะครับไรอันเอ็ดนูริจากวูฟนะครับ อันนี้ก็อยู่ราวๆสัก 30 กว่าล้านปอนด์นะฮะ ทินจานี่ไรเดอร์ โอ้โห นี่ต้องเป็นตัวทีเด็ดแน่นอนนะครับ จากเอซิมิลานนะครับ ค่าตัวรวม add-on เนี่ยอาจจะพุ่งไปสูงถึง 60 ล้านนะ ใกล้ๆ 60 ล้านปอนด์นะครับ แล้วก็ยังมีเจมส์ทัฟฟอร์ดนะครับ ดึงกลับมาจากเบอร์ลี่นะครับ อยู่ที่ 27 ล้านปอนด์สำหรับดิวขาเข้าเอาที่เป็นดิวหลักนะ ไอ้พวกดิวเด็กน้อยเนี่ย พวกเราไม่ค่อยมั่นใจเรื่องข้อมูล ก็อาจจะแบบไม่ได้พูดถึงนะครับ เอาแบบ big deal ขาเข้าก็จะมีประมาณนี้อ่ะมาพูดถึงขาออกกันสักหน่อยนะครับ
ก็ขาออกเนี่ยเอาตัวหลักๆเลยนะ ก็จะมีทางด้านของเจมส์แม็กอาร์ทีนะ ไปนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ย ค่าตัวเนี่ยรวมๆแล้วประมาณรวม add-on นะ 30 ล้านปอนด์แล้วก็มีทางด้านของคายวอลเกอร์เนี่ยไปเบิร์นลี่นะ ค่าตัวรวม add-on เนี่ยประมาณ 5 ล้านปอนด์แล้วก็แจ็คกิลลิตปล่อยตัวไปเอเวอร์ตันยืมตัวนะ แล้วก็มีสัญญาซื้อขาดอีกประมาณ 50 ล้านปอนด์แล้วก็ทางด้านของมานูเอลอาคันจี้นะไปอินเตอร์มิลานยืมตัวพ่วง option ซื้อขาดอีก 13 ล้านปอนด์แล้วก็เควินเดอบรอยน์ไปนาโปลีแบบหมดสัญญาก็คือเซ็นฟรี
ก็นั่นแหละครับ นี่คือการเปลี่ยนถ่ายทีมครั้งยิ่งใหญ่นะครับสำหรับในเรื่องของขาออกของซิตี้เนี่ยวอลเกอร์แจ็คกิลิตอาคันจีแล้วก็เควินเดอะบอยเนี่ยนี่คือเซตที่โอ้โหประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดเลยนะครับ แม้แจ็คกิลิตจะเพิ่งมาได้แบบไม่ได้นานมากนะ แต่ว่าก็มาทันยุคที่ใช้คำว่ากวาดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกวาดแชมป์มาสบายๆนะครับวอลเกอร์เดอะบอยเนี่ยอยู่กับทีมมาอย่างยาวนานนะครับด้วยอายุอานามเนี่ยมันก็ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะครับ คิดว่า
อ่ะเอ้ยเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ คืออันนี้เพิ่งดูสดๆเลยมี Here we go อีกคนหนึ่งก็คืออิลคายกุนโดกันปล่อยเหมือนกัน
อ๋อ ใช่ๆๆๆรู้สึกว่าจะไปกาลาตาซาราย
อืม
ก็ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการปล่อยตัวที่แบบพวกอายุเยอะแล้วอะ
อืม
30 กว่าอะไรประมาณนี้นะครับ คราวนี้เนี่ยพูดถึงขาออกของซิตี้แล้วเนี่ยมันก็คือการเคลียร์ของเก่าซึ่งต้องยอมรับแหละว่ามันเป็นของเก่าที่คุณภาพสูงมากๆคือใน
โอ้โหอาคันจี้เอยแจ็คกิลลิตโอ้โหตอนนี้4 assist นะในพรีเมียร์ลีก
เออ มันเล่นได้ในระดับสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยซิตี้เนี่ยผมว่าคำถามเดียวที่แฟนซิตี้อาจจะถามนะ คือผมเห็นตั้งแต่แบบผมเข้าไปสิงอยู่ในกลุ่มแฟนซิตี้ประมาณหนึ่งนะ นั่นก็คือเจมส์แม็กอาทีที่ปล่อยไปให้ฟอเรสต์แฟนซิตี้หลายคนเสียดาย
โอ้คือ ตอนแรกนึกว่าจะมาแทนเดอะบอยเลยนะแบบเอามาเล่นตำแหน่งตรงนั้นเลย
ใช่
เป็นอนาคต
เพราะดูดีมีอนาคตมากๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ การมาของไรอันแชกี้เนี่ย มันก็ทับกันตรงๆอ่ะ
อืม
ใช่ แต่ว่าตอนเนี้ยพอแชกี้มันเจ็บไปแล้วอ่ะ มันก็จะมีคำถามถามถึง
<chuckles>
อ่ะ เฮ้ย แล้วแน่นอนแหละ
สำรองล่ะอืม
คือแนวรุกแมนซิตี้ยังพอเหลืออยู่ แต่มันจะเป็นแบบเด็กหมดเลยอ่ะ เด็กเลยอ่ะนะครับ อาจจะแบบไร้ตัวเก๋าเกินไปหรือเปล่า แล้วก็คำถามของซิตี้เลยก็คือ คราวนี้เนี่ยที่เขามีปัญหาในซีซั่นที่แล้วเนี่ยมันคืออาการบาดเจ็บของแนวรับนะครับ เพราะว่ามันใช้คำว่าสับเปลี่ยนหมุนเวียนเจ็บกันแบบเดี๋ยวคนนี้เจ็บคนนี้กลับมาไอ้คนนี้เจ็บอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่ลงตัวสักที แล้วก็แบ็คเนี่ยมีคำถามเยอะเหมือนกัน ขาเข้าของแมนซิตี้ที่เป็นแบ็คจริงๆเนี่ยคือรานเอ็ดนูริจากวูฟซึ่งเป็นแบ็คซ้ายนะครับ เอาจริงๆคำถามของแฟนซิตี้หลายคนคือแบ็คขวาล่ะ
เพราะว่าริโก้ ลุยส์เองฤดูกาลที่แล้วก็ไม่ได้ฝากผีฝากไข้ได้มากนัก
ใช่รวมไปถึงไอ้มาทิวนูเนสด้วยนะ มีปัญหาปวดหัวเหลือเกินนะ
ก็ไม่ใช่ถนัดอีก
แฟนบอลปวดหัวกับตรงนี้มาก ทำไมเป๊ปถึงไม่เสริมตำแหน่งแบ็คขวา เพราะว่าตำแหน่งอื่นเนี่ยผมว่ามันเป็นการยกระดับได้ โอเคแหละ การที่คุณไม่มีขาออกเนี่ย ลืมไป ดอนนารุม่ามาเนี่ย ไอคนที่ออกอีกคนนึงเนี่ย ก็คือทางด้านของ
เอเดอร์สัน
เอเดอร์สัน ใช่นะครับ เกือบตกหล่นนะเนี่ย เกือบตกหล่น เพราะฉะนั้นเนี่ย
<chuckles>
แน่นอนพอมันเป็นดอนนารุม่าโอเคผมว่าใช้เท้าคงไม่เท่ากับเอเดอร์สันหรอก แต่เรื่องการเซฟหรือเรื่องประสบการณ์เรื่องคุณสมบัติอ่ะมันผ่านอยู่แล้วไงดอนนารุม่า
โอ้โฮแล้วคือตอนนี้พรีเมียร์ลีกเปิดมาที่3นัดผมรู้สึกว่าแฟนซิตี้มีคำถามกับเจมส์ทัฟฟอร์ดทุกนัดเลยนะ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สงสารเจมส์ทัฟฟอร์ดเหมือนกันนะ
<chuckles>
เพราะว่าเจมส์ทัฟฟอร์ดมันก็ <laughs> ประสบการณ์มันอะและดูแต่ละนัดที่มันโดนมันก็ข้อผิดพลาดจริงๆอะ นั่นแหละ
จ่ายบอลพลาดบ่อยด้วย
ใช่ จนสุดท้ายซิตี้ก็ต้องเอาดอนนารุมม่ามานะครับ ก็เป็นการแก้ไขที่ใช้เงินแหละ เพราะว่าดอนนารุมม่ามันคือใช้เงินอะแล้วก็เรื่องค่าเหนื่อยอีกนะครับ แต่ว่าผมว่าไม่มีปัญหาอยู่แล้วสำหรับทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ส่วนแดนกลางเนี่ยเอาส่วนตัวนะ เพราะว่ามันเพิ่งผ่านมา3นัดซิตี้เนี่ยสะดุดไป2แพ้ไป2แล้วนะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งโดนไบรตันไปนะครับ2-1 ถามว่ามันใช่เกมที่ดีไหม ผมก็ตอบเลยว่ามันเป็นเกมที่ไม่ได้ดีของซิตี้นะครับ ก่อนหน้านี้ก็แพ้ให้กับสเปอร์ไป แล้วก็ทินเจนี่ไรเดอร์ทางด้านของแชกียังคงต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่นะครับ คือไรเดอร์เนี่ยมีบางเกมที่ดีก็ดีดีดีใจหายเลยนะ
บางเกมหายก็หายไปเลยเหมือนกัน <chuckles>
ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นยังมีหลายอย่างรวมไปถึงเรื่องแนวรับเองอ่ะผมว่าโอเคแหละเขาต่อสัญญากับรูเบน ดีอาร์ตออกไปอ่ะแต่คนอื่นๆน่ะมันจะเสถียรหรือเปล่ากับในซีซั่นที่ผ่านมาก็ประวัติอาการบาดเจ็บสับไปสับมาหรือแม้กระทั่งฟอร์มหลุดฟอร์มเหวอมีให้เห็นอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าเกมที่เจอกับสเปอร์เนี่ยโอ้แนวรับของซิตี้ก็ดู ไม่ปะติดปะต่อเหมือนกันนะครับนี่ก็ลองพูดคุยเข้ามากันได้นะครับอ่ะคราวนี้มาตัดเกรดให้คะแนนกันหน่อยเอาแบบไม่รวมฟอร์มนะแค่เหมือนแบบมองจุดที่เขาเสริมมาเนี่ยให้เท่าไหร่
ลอยๆเหมือนกัน <chuckles> อืม ผมให้ B เท่าแมนยูนะครับคลิปแมนยูผมก็ให้ B เพราะว่ารู้สึกว่าซิตี้จริงๆแล้วตอนแรกอ่ะที่เขามีข่าวกับเวียตนี่คือเหมือนจะทุ่มก้อนหนึ่งแต่เขาก็ไม่เอาแล้วเพราะแพงเกินไปแล้วก็เอาเงินที่จะทุ่มไอ้ก้อนใหญ่100 กว่าล้านอ่ะมาซอยๆๆให้เป็นหลายๆตัวแทน ซึ่งก็ถือว่าซื้อมายังไม่รู้ว่าดีไหมแต่ก็คือนักเตะที่มีแบบชื่อชั้นประมาณหนึ่งเลยอ่ะ
ก็ B ใช่ไหมคือผมอ่ะให้ไปอยู่ที่ B บวกอาจจะเพราะว่าซิตี้เนี่ยเปิดตลาดไวแล้วหลังจากนั้นก็เงียบไปจนมาแบบบูมตอนนารูม่าช่วงท้ายอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้ตื่นเต้นมากนักนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกนะซิตี้ต้องถ่ายเลือดจริงๆแต่ว่าที่ให้
อืม
B บวกไม่ได้ให้แบบมากกว่านี้หนึ่งก็คืออันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวเลยนะเพราะว่ามันตัดเกรดโดยพวกเราอ่ะผมมาชอบเจมส์แม็กอาที่มาก
อ่ะเสียดายเสียดาย
อยากให้อยู่กับซิตี้ต่อนะครับคือเด็กมันมีของแล้วก็สุดท้ายเนี่ย
แบ็คขวาที่ไม่ซื้อ <chuckles>
แบ็คขวาที่มันมีคำถามเราก็มีคำถามเหมือนกันขนาดเราไม่ใช่แฟนซิตี้อะว่าไอ้สองคนที่ใช้อยู่เนี่ยมันจะเต็มบาทสักทีไหม เพราะว่ามาตรฐานที่คายวอลเกอร์เคยทำไว้ในจุด
อืม
peak เนี่ยมันดีเกินไงมันดีเกินไปมากๆแล้วก็แบ็คซ้ายเนี่ยต่อให้ราเอนูริเจ็บหรือมีปัญหาหรือต้องสับเปลี่ยนหมุนเวียนเนี่ยมันก็ยังมี
ดีเกินไปจริงๆ <chuckles> กวาดิโอก็ทำได้ดีอ่ะ
ยอโกวาดิโอก็ยังคงเล่นตรงนี้ได้นะครับก็นั่นแหละตอนแรกถ้าจบแค่แท็บฟอร์ดเนี่ยแล้วเสีย ทางด้านของเอเดอร์สันไปเนี่ย
เอเดสัน
ผมว่าก็คงแย่แต่ว่าคราวนี้พอได้ดอนนารุม่ามาคะแนนมัน buff ขึ้นมาอยู่แล้วแหละ ตรงนี้นะครับ
อาจจะอุดรอยรั่วได้ดี
ใช่ที่เหลือก็คือไอ้พวกที่ซื้อมาเนี่ยจะจูนติดกับเซตเก่าหรือเปล่าเพราะว่าซิตี้เนี่ยยังคงมีปัญหาเรื่องผมรู้สึกว่ามันดูแปลกๆไปในระยะเวลาหลังนะ
<chuckles>
เพราะว่าบางตัวที่ฟอร์มดีๆอยู่ดีๆหายไปไหนไม่รู้ถ้าได้ฟิลโฟเดนกลับมาเป็นคนเดิมอ่ะผมว่าแม่งเหมือนได้นักเตะใหม่เลยนะเพราะซีซั่นที่แล้วนี่โฟเดนหลุดเลยอ่ะ
อืม อ่าหรือ หรือไม่ก็ต้องรอโรดี้กลับมาเต็มร้อยอาจจะดีขึ้น
ใช่เพราะว่าโรดี้เองเนี่ยที่ปัญหาที่น่าเป็นห่วงจริงคืออาการบาดเจ็บของเขาเพราะว่ามันพอมันเจ็บหนักไปแล้วเนี่ยมันก็อาจจะมีแบบมาเจ็บๆตอดๆอีกได้อะ แต่ทินเจนี่ไรเดอร์ในเกมที่บางเกมที่เขาเล่นได้ดีว่าเขาก็ทดแทนได้นะไม่ได้ถึงกับแบบ แล้วก็อยากดูว่าถ้า2คนนี้เล่นด้วยกันไปสักพักนึงเนี่ยจะทำให้แดนกลางของซิตี้น่ากลัวขนาดไหนนะครับก็รอติดตามกันได้แล้วกันนะครับประมาณนี้หากว่าเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสุดท้ายแฟนๆของซิตี้คิดเห็นยังไงหรืออยากเสริมเพิ่มเติมตรงไหนก็คอมเมนต์มาได้นะครับและเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ